สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับพี่น้องครับวันนี้ จะพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เผาพ่อใหญ่กล้วยครับ เออเกิดมาชาติหนึ่งไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่พ่อใหญ่เห็นเราเกิดมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วไม่เคยเห็นเลยเออ เผาพ่อใหญ่กล้วยมาได้เบิ่งง่ายๆนะครับคลิปนี้ จะพาไปเบิ่งครับพิธีนะครับ เป็นความเชื่อเนาะเป็น ผู้เฒ่า ก็จะขึ้นเมรุใหม่ เราต้องทำการ เผาหลอกพ่อใหญ่กล้วยก่อนนะครับ พิธีเริ่มนะครับ พี่น้องครับจะพาไปเบิ่ง นะครับว่าจะเป็นยังไงครับเผาพ่อใหญ่กล้วยครับ บ่เคยเห็นพ่อใหญ่กล้วย
เบิ่งหน้าเบิ่งตา
เอาเบิ่งหน้าพ่อใหญ่กล้วยพ่อใหญ่กล้วย
เออคุณยายเอ้ยลูกหลานอยากเห็นหน้าเห็นตาของพ่อของแม่
เอ อ นี่โอ้โห
เออ
โอ้ยคือคิวดกกันตัวละ
เออ
นี่นะพ่อพ่อใหญ่กล้วย
ขาแข็งก็อยู่ที่
ตาเพิ่นเหลื่อมม่องๆอยู่
ขายอยู่บนบ่ครับเออพ่อใหญ่
ขา
ตาเหลี่ยมมองๆอยู่นี่วะ
กล้วย
เออขากระได
อื
ตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
ม
เออ
ตัว
เออมีเบ
นี่เบิดตัวเนี่ย
ิดครบเบิด
ขาก็มีหำก็มีตาก็มีปากก็มี
เกิดมาเพิ่นก็สมบูรณ์แบบ
จนหลอกพูนแบบเพิ่นก็ปั้นให้ลูกให้หลานของหมู่เฮานี่ล่ะล่ะ
เออครับ
พ่อเฮา
อ๋อเฮา
อุดมสมบูรณ์เบิดอีหยังก็ได้
หน้าตาเรานี่เนาะ นี่กล้วย
เฮ้ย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 
แท้
นี่ครับเขาไม่กล้วยพร้อมมาจังเนี่ย
นี่
โอ้ย ผู้เฒ่าก็มาเฝ้าพ่อใหญ่กล้วยเนาะ
เฝ้าตัว
ไปไปเบิ่งมาเบิ่งอัน
เพิ่นนอนอยู่นี่บ่มี
กับเขาวพ่อใหญ่กล้วยเนาะ
เออเขาไปยิงกล้วยกระไรนะคุณเนี่ยกินคนน่ะตำบักหุ่งเปิดขึ้นเบิดคู่หมอนะ
โอ้ตำบักหุ่งมัน โอ้ยมันจะเนี่ยมันจะเนี่ยแซ่บๆแท้
เอ้ยมีแต่เนี่ยแสบๆ โอ้ย
โอ้เก่ง
กินเยอะแยะเยอะแยะ
แกงเขียวหวานแกงเผ็ด
นั่น
เขาก็มี
นี่ของเขา จากกันหมด
เขา
ใครอยากตักกิน รุมสมบูรณ์คือหยังนี่ตัว
งานพ่อใหญ่กล้วยเนาะ งานศพพ่อใหญ่กล้วยนี่ก็ สายสิญจน์นะผูกสายสิญจน์นะ
พ่อแม่ไผพ่อใหญ่กล้วย
ช่างวะพ่อใหญ่ ลูกเราเป็นลูกผู้ใดล่ะพ่อใหญ่กล้วย มี
ลูกพ่อใหญ่กล้วยหั่นล่ะ
มีประวัติอยู่บ่
มี ลูกพ่อใหญ่กล้วยนี่
เสียอัก
เจ้าก็ยังลูกพ่อใหญ่หยัง
เออลูกพ่อใหญ่กล้วย แม่ก็ไม่ใช่กล้วยเหรอ แม่โอ้ไม่ใช่ปี อืม ลูกไม่ใช่ปีเนาะ เราลูกชื่อปี อืม นี่ถ้าลูกจังเมียบ้านเนี่ย
มีกว่ามีปีบ่
นี่พ่อใหญ่กล้วยครับนอนบ่ตีงครับพ่อใหญ่กล้วย อ่ะมันจะไปเบิ่งพิธีเผาอีกทีหนึงเนาะ เพื่อความรวดเร็ว มาทำพิธีก่อน เฒ่าผู้แก่ก็มา พ่อใหญ่กล้วยเฮาเกิดมาชาติหนึ่งบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องครับนี่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม ก่อนที่จะ ทำการ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขึ้นเมรุใหม่เนาะ ต้องทำการเผาหลอกพ่อใหญ่กล้วยก่อน โอ้ไฟแตกแล้วพ่อใหญ่กล้วยพุ่นน่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พ่อใหญ่กล้วยนอนเฉยอยู่ นี่เป็นพิธีโบราณนะครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามา หาเบิ่งยากครับพี่น้องครับคลิปนี้ นะจังไปเบิ่งครับพี่น้องครับวิธีเผาพ่อใหญ่กล้วย
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ สมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อ่ะเอาละครับ สิพาพ่อใหญ่กล้วยไปห่มไปเย็นครับพี่น้องครับโอ้เกิดมาชาติหนึ่งไม่เคยได้เห็นนะครับพิธีแนวนี้ นะครับพิธีโบราณนะครับ เผาพ่อใหญ่กล้วยครับพี่น้องครับ ผูกไว้ผูกไว้ผูกพ่อใหญ่กล้วยไว้โอ้ แมงวันตอมพ่อใหญ่กล้วยละไปไป เอาละครับ นะครับ ข้าพ่อใหญ่กล้วยไปห่มไปเย็น นี่ครับ สองร้อยปีบ่โอ้หาเบิ่งอย่างนะครับพี่น้องครับพิธี โบราณบ้านเฮา คันว่าบ่ได้สร้างเมียนใหม่บ่ได้มีเด้บ่มีให้เบิ่งในพิธีแนวนี้เอา อีหลี หายากหาเบิ่งยากก็ถ่ายไว้ครับเอาไปเบิ่ง อ้อมสามรอบอยู่บ่ อ้อมตัวเนาะมันคือกันตัว มาไปเขาจะ
อืม รักษาลูกหลานบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข
ครับนี่ครับเมนใหม่ครับพี่น้องครับ อืมเมนใหม่ครับเมนเก่าทุบไปแล้ว พิธีเผาพ่อใหญ่กล้วยนะครับเผาหลอก พิธีโบราณหาเบิ่งยากครับพี่น้องครับเกิดมาศาสตร์หนึ่งว่าสิเบิ่งง่ายๆนี่นี่ ส่วนผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา มาเผาพ่อใหญ่กล้วย บรรยากาศนี่ครับ คนขิ้งลุกเลยครับพี่น้องครับ
ย่างมันย่างย่างไว้เพิ่นมาแล้วฟ้าไป
วนสามรอบวนสามรอบ
เป็นเพื่อนสามดอกห้าบัวพ่อหลานสามกับบัตรพ่อนี่อันพ่อเอาแต่พ่อจะกล้วยสามดอกก็พ่อ
พ่อใหญ่กล้วยไปแล้ว ผมเย็นแล้ว สามรอบสามรอบ
เดี๋ยว
โอ้ มาเด้อครับเด้อ ถ้าอยากเผา เตาตะกอนครับลงไปกลางครับ ไม่เยี่ยมเลยครับ อ่ะถ้าอยากพอมาเด้อ ไม่ไม่เลยนี่ ครบสามรอบแล้วครับพี่น้องครับอ่า ครบสามรอบแล้ว สามรอบแล้วพ่อกล้วย โอ้ยลมเย็นลมเย็น น้ำมะพร้าวใช่น้ำมะพร้าว
อ่านี่
มีน้ำมะพร้าวบ่
น้ำข้าว น้ำข้าวให้ถึงความมันดีนะ
น้ำมะพร้าวล้างน้ำซาแล้วจังคอยเผาพี่น้องเลย เอาน้ำมะพร้าวมาล้างมันจะกล้วยเนี่ย โอ้ยกล้วยไปห่มไปเย็นเด้อ
เทียนแบบนี้กันดีเลยเด้อ ศักดิ์สิทธิ์นี่
ป้าเห็นได้บ่ครับ
ดินไผ่บ่เป็นหยัง กันนี่ล่ะ ไปน้ำกันไปน้ำกัน
ไปรอดไปรอด
เอาแต่โตมาสั่นโตมาสั่น
อาสาดอกอาสาดอกจมจมแล้วเนี่ยจมแล้วเนี่ย โอ้จมแล้วเนี่ยโอ้
เอาไปข้างๆมันจาก
นะนี่ครับพิธีเผาพญากล้วยครับ มาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องไม่เคยเห็นนี่ครับเกิดมาชาติหนึงนี่บ่ได้เบิ่งง่ายๆเด้นี่
เอาไว้หันหลังเทียนจุด
เออ ทำพิธีด้วยโอ้โอ้โอ้รุนแรงแต่ว่าสับปะเหร่อเนี่ยวะ
เช่นมากมาทันนะ สู้เข้าไป บูชาหลอกเด้อนี่จะที่เอา
อ่ะสุกพญอือเข้าไปครับเออสุกพญอือ สุกพญกล้วย เมาเพียด เออเข้าไปแล้ว จะได้ป่ะเนี่ย ฮะที่รถอยู่นะ เออมากันเยอะคึกมากันแล้วพึก มากันแล้วพึก พญกล้วย อ่ะมามาครับเห็นจะได้ต่อไปป่ะเนี่ย
จูนตัวบาดนี่เอาแม่
ไฟแช็กไม่มีนะไฟเออไฟแช็ก
ไปแจกไป บ่มีบ่มี
งัวสูบยาได้มีไฟแช็กวะ
เอาเปิดทำอีก ไปจวดบ่มีวะ ไปจวดมีตัว จุดจุด
แตกต่างไหนเลย จุดได้ปะ โอ้จุดแล้วครับพี่น้องครับ จุดแล้วไม่แล้วมันจะกล้วยไม่แล้วผมไปเย็นเด้อมันจะกล้วยเลย
มือมือนี่ไงพวกเขานะครับ
งานมาเขาปะ เขาโรยสับปะเลอนะครับ แต่งตั้งให้เป็นนั่น
มาก็ไฟสิไปเขาตาตัวละว่าซั่น
มาจุดมากระโพกว่ะ
กระบอกกูมี กันทุนเนี่ยโทษนะ
จะโทษเนี่ย
ตัวกูแต่แม่กระบอกว่าซั่น
จุดจุดจะโทษจุด
เอาคือแล้ว
ไม่นะครับไม่แล้ว ปิดไปป่ะครับมัน ปิดไป
เขียนหมด
เอาไปไง จะเกี่ยวหมากได้ไหมเอา
ไม่ไม่อยู่ยันหมด
โอ้ เออดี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  โอ้ เตือน จุดแล้วจุดแล้วมาแล้วอ่ะ ผมเย็นครับเรียบร้อยครับพิธีเผาพ่อใหญ่กล้วยนะครับว่าเรียบร้อยครับพี่น้องครับขอบคุณที่มารับชมนะครับผม จวดครับพี่น้องครับ
มันมันหาอย่างไฟมันยึด พ่อใหญ่กล้วยเป็นของดีเลยเห็นไฟมีของ
เบิดจะพันเขาตัวละพันกว่าบาท ซื้อสามตัว
โอ้ตัวละตัวละเมตรเนาะ
ซื้อสามตัวเพราะ